เดี๋ยวเราจะให้น้องน้ำเนี่ยดูรองเท้านะ ว่ามีถูกกับน้องน้ำไหม
ดูดู
นั่นลูกบา
ดูป่วย
เดี๋ยว เดี๋ยวจับหมอ
เจอบ้า เดือดบ้า
เราให้น้องน้ำดูรองเท้านะน้องน้ำเขาบอกว่าเขาเขาไม่ชอบนะรองเท้าเขาบอกไม่สวยเขาไม่เอา อ่าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะพาน้องน้ำเนี่ยไปดูในนัดนะคะตอนวันเสาร์ เราจะพาน้องน้ำเนี่ยน้องน้ำเนี่ยไปไปไปดูในตลาดนัดนะไปเลือกรองเท้า เดี๋ยวเราให้น้องเลือกขนมก่อน สวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง P I M น้อง Pim นะคะก็เมื่อวันเนี่ยน้อง Pim ไม่อยู่นะ น้อง Pim พาน้องกบเนี่ยไปหาหมอนะ แล้วก็อย่างที่พี่ เอฟ ซี หลายท่านทราบนะคะคือน้องกบเนี่ยไม่สบายนะแล้วก็อีกอย่างเนี่ยน้อง Pim เนี่ยก็ไม่ได้พาน้องกบไปเพียงคนเดียวนะเมื่อวานเนี่ยน้อง Pim ก็พาน้องน้ำไปด้วยไปหาหมอเหมือนกันนะ เราเนี่ยพาน้องน้ำไปตรวจภายในนะก็คือ เอ่อ พี่พี เอฟ ซี บอกว่าน้องน้ำโดนจับตัวไปเนี่ย เออกลัวจนป่าจง จะข่มขืนใช่ไหมน้อง Pim ก็กลัวเหมือนกันนะน้อง Pim ก็เลย พาน้องน้ำเนี่ยไปตรวจร่างกายมาเมื่อวานเนี่ยทำการตรวจร่างกายมาแล้วนะหมอบอกว่าไม่มีอะไรนะน้องเนี่ย ไม่ได้โดนกระทำชำเราอะไรเลยนะ แต่ว่ามีรอยฟกช้ำตรงแขนตรงหลัง แล้วก็ตรงหน้านะคะ อ่ะ เอ่อจนป่าเนี่ย มันทำร้ายตบตีน้องน้ำอย่างเดียวนะคะแล้วก็ให้อดข้าวนะคะแต่ว่าถ้าสิ่งที่พี่พี่ เอฟ ซี พูดว่า เอ่อโดนจับไปแล้ว ไม่เหลือละมั้งน้อง Pim น้องน้ำอาจจะโดน ข่มขืนไปแล้วยังนะคะพี่เมื่อวานเนี่ยน้อง Pim พาน้องน้ำไป ตรวจภายใน มาแล้วนะคะแล้วก็มีพี่แฟงไปด้วยแล้วก็มี พี่เพชรไปด้วยนะคะ ก็ อ่า ผลออกมาก็คือน้องน้ำเนี่ย ไม่ได้มีสารเหลวอะไรบน บนใน อ่า เรียกยังไงอะช่องคลอดนะคะก็คือไม่มีสิ่งเหลวเหล่าเหล่านั้นนะคะก็คือน้องไม่ได้ถูกกันกระทำชำเรานั่นแหละค่ะก็วันนี้เนี่ยน้อง Pim ก็มาตอบให้พี่พี เอฟ ซี หายข้องใจกันนะคะ ก็คือมั่นใจได้นะคะก็คือน้องน้ำเนี่ย ยังบริสุทธิ์อยู่นะก็วันนี้เนี่ยน้อง Pim เนี่ยจะพาน้องน้ำเนี่ย ไปร้านค้านะไปหาอะไรกินเพราะว่าน้องน้ำเนี่ยบ่นว่าอยากกินขนมเพราะเมื่อวานเนี่ย ที่น้อง Pim วันก่อนนู้นที่น้อง Pim ไปรับน้องน้ำมาเนี่ยน้องน้ำเนี่ย สั่นแล้วก็กลัวมากแล้วก็หิวมากด้วยนะคือเราเนี่ยอยากจะพาน้อง อ่าไป ไปเยียวยาสภาพจิตใจหน่อยก็คือพา ไปเดินร้านนั่นแหละพาไปเลือกไปหาอะไรกินที่มันอร่อยอร่อยนะเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะพาพี่ๆไปกันเลยนะคะไปค่ะ ฮะ
เด็กเกสุละ
เรื่องนี่
เบลอ
เออนี่นะคะเราก็วันนี้เราพาน้องน้ำ พาเดินเที่ยวนะแล้วก็พาไปซื้อขนมในร้านค้าด้วย จริงๆมอไซค์มีนะแต่ว่า น้องน้ำเขาบอกว่าเขาไม่ชอบนั่งเขาอยากจะเดินมากกว่านะ เพราะว่าเขาชินกับการเดินนะอยู่ที่นู่นเขาก็เดินแบบนี้ นี่น้องน้ำกลับมาสดใสแล้วนะ เดี๋ยวเราพาน้องไปหากินอะไร อร่อยๆที่น้องอยากกินนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ หมู่บ้านน้อง Pim
ยังแค่ นั่นน่ะเลยคือนะเขาเข้าแบบ
มีเหรอ
นี่
เขาบอกว่าเขามาน้องน้ำไม่เคยพา ไปเที่ยวแบบนี้นะ แล้วก็พอเราพาน้องซื้อขนมเสร็จแล้วเราจะพาน้องเดินเที่ยวไปนู่นนะคะ ไปสนามบอลด้วย เพราะว่าแต่มันก็เหนื่อยนะแต่ว่ามันก็ดีน้องเขาบอกเขาบอกกับน้อง Pim ว่าน้อง Pim อ้วนละให้ออกกำลังกายด้วย แล้วก็ได้เดินด้วยได้เที่ยวด้วยนะ วันนี้น้อง Pim ก็ โอเคเราก็ทำเพื่อน้องน้ำนะ
มีอะไรที่ชื่อเคยอยู่ดอกชื่อเคยเยอะวะ
อ่าน้องน้ำบอกว่าไทยเนี่ยเขาพอพูดได้นะ อ่าน้อง Pim หรือบอกว่า ก่อนหน้านี้น้องน้ำไปรับน้องน้ำมาเนี้ยได้พาน้องน้ำเนี่ยไปเรียนกศนมานะ เฮ้ยจิเขจ้ะ
ชื่อเค
เออเดอ เดอ นมียแล นันนี่เชียอะไร
สวัสดีค่ะ เยอะชื่อนอนะ
เออ
วันนี้หนูจะปาราคาค่ะ
เออไปซื้อขนม
ใช่วันนี้หนูจะปาซื้อขนมค่ะ
อ่าน้องน้ำอายุเท่าไหร่
หนูอายุ สี่ สิบ เก้า
เออ
อายุสิบเก้าค่ะ
น้องน้ำเนี่ยอายุสิบเก้าปีบริบูรณ์นะคะ
หนู คุยไทยได้แต่ไม่อยากจะพูด
เพราะเพราะทำไมถึงไม่อยากพูด
หนูไม่อยากให้ใครรู้
อ๋อแต่พอพูดได้ใช่ไหม
ใช่
ฟังฟังออกใช่ไหม
ฟ้าออกอยู่แต่อ่านไม่ได้
อ๋อ โอเค
อยู่พม่า ตาเขาก็พูดไทยกับหนู ก็ก็พอสอนหนูอยู่แต่
อ๋อ
อ่านไม่ได้
อืม ไปเดี๋ยวจะพาน้องเนี่ย ไปเลือกซื้อขนมนะคะเย็นๆเนี่ยก็ รถจะเยอะหน่อยนะ
โคเยอะ โคเยอะ
เออเออ
หนูพูดไม่ค่อยชัดนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปซื้อขนม ขนม
กู
เออ
กูปะ
ขนมก็แปลว่ากุ กุก็คือขนมนั่นแหละพี่พี่ ไปเดี๋ยวเราจะให้น้องน้ำเนี่ยเลือก ขนมในร้านนะ แต่ว่าเรา เราไม่ขอถ่ายเยอะนะคะเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์ น้องออมเลยนี่
นี่
เออ
ถ้าเตอ
จิจิเกจิเก ฮิเดเวลอ
เป็นอ้อปะ
อ๋อเยนี่นี่นี่ เออนี่เลยนี่ ไอที่มันนี่ก็อีไอที่
แบบนี้
เออ อี
อันนี้
อ๋อสินี่มั้ง นอเดินทีก็
กันจี
เออ
กันจีมั้ง
อี เอออี นอเบก็
หืม
เออ เดี๋ยวกูช่วยหมดนี่เดี๋ยว อีให้ก็ให้เลย มีน้องน่ารักมากเลย เออนึกว่าเข้าไปก็ก็จะเข้าไปเดี๋ยวเราจะให้น้องน้ำเนี่ยดูรองเท้านะ ว่ามีถูกกับน้องน้ำไหม
ดูดู
นั่นลูกบ่า
ดูป่วย
เดี๋ยว เดี๋ยวจ้าหมอ
เดี๋ยวบ้า เดี๋ยวแต่บ้า
เราให้น้องน้ำดูรองเท้านะน้องน้ำเขาบอกว่าเขาเขาไม่ชอบนะรองเท้าเขาบอกไม่สวยเขาไม่เอา อ่าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะพาน้องน้ำเนี่ยไปดูในนัดนะคะตอนวันเสาร์ เราจะพาน้องน้ำเนี่ยน้องน้ำเนี่ยไปไปไปดูในตลาดนัดนะไปเลือกรองเท้า เดี๋ยวเราให้น้องเลือกขนมก่อน บลีเออเดี๋ยวเราขออนุญาตไปจ่ายตังค์ก่อนนะคะเออเดี๋ยวน้อง Pim เนี่ย น้องก็
ฮะ
ไอติมก็
ไอติม
ไอติมเออยี่ก็ตะไคร่ นิ่มแหละ
เออ
นี่ก็นี่
อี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 
เออเออเออ
อันนั้นนั่นน่ะเคยเคยซื้อห้า
อ๋อเขาบอกว่าน้องนันซื้อให้นะ โอเคพี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ยจะไป ใส่เงินกันก่อนนะคะ เนี่ยค่ะแล้วก็ ซื้อขนมไอติมให้น้องน้ำนะ นี่น้อง Pim ก็ซื้อไอศครีมมานะน่าทานไหมพี่พี่
เป็นโยอาก็เหรอ
เดี๋ยวเราจะพาพี่ๆเนี่ยชมโบสถ์คริสตจักรของน้อง Pim นะก็คือหมู่บ้านน้อง Pim เนี่ย มีคนนับถือศาสนาคริสต์นี่เยอะมากรวมถึงตัวน้อง Pim เองนะคะ น้อง Pim เองก็นับถือศาสนาคริสต์เหมือนกันนะคะ
เฮ้ย
อืม
หมา
น้องหมานั่นแหละ
หมาหมาเนาะ
ใช่หมา
หมา
หมาเออ
อืม
สุขะ
ชูมาคืออะไรอ่ะ
นี่ เป็น โบสถ์
อ๋อ
สโรสโร
อ๋อ บ้านหนูก็มี
เออ
ว่าอาทิตย์ชอบสาคุกะเหลี่ยมาค่ะโบ
อ๋อน้องน้ำบอกว่าบ้านน้องน้ำเนี่ยก็มีนะเป็นโบสถ์แบบนี้ก็คือ อ่าวันอาทิตย์เนี่ยน้องน้ำก็จะใส่ชุด กะเหรี่ยงแล้วก็เข้าโบสถ์ที่บ้านเขานะนี่โบสถ์ของหมู่บ้านน้อง Pim นะคะ ก็จะหน้าตาอย่างนี้นะคะสวยมากเลยนะคะ
แต่ที่สวยกว่าที่นู่น
เออน้องน้ำบอกแต่ที่นี้สวยกว่าที่นู่นนะก็คือจริงๆเนี่ย โบสถ์หมู่บ้านน้อง Pim เนี่ยกว่าจะสร้างเนี่ยก็นานมากเลยนะน้องน้ำจริงๆเนี่ย เพิ่งมาสร้าง สองปีที่แล้วเองนะ
อืม
ก่อนจะสร้างเนี่ยก็คือตั้งแต่น้อง Pim เด็กๆตอนนี้น้อง Pim ก็อายุ ยี่สิบห้าแล้วนะ เพิ่งมาสร้างเสร็จตอนน้อง Pim อายุยี่สิบสามเองนะ นี่แล้วก็พาน้องน้ำเดินเที่ยว
ราคาเยอะจ้ะ
เยอะนี่น้องน้ำ เดี๋ยวไปเดินเที่ยวบนสะพานก่อน ไปดูวิวข้างบน
อ๋อ
วิวตะบะคุ เล็กกว่าครัวเหรอ
ยี่เล็กกว่ากว่านะแกผาใหญ่นี่
เออ เดี๋ยวเราจะพาน้องน้ำเนี่ยไปเดินเที่ยว ที่ ห้วยด้วยนะ เดี๋ยวถ้าน้องน้ำอยากจะมาเล่นน้ำนะ เดี๋ยวเราจะพามา นี่เดี๋ยวเราพามาให้พี่ๆ เอฟ ซี ดูวิว
โอ้ ตอนที่สอนอร่อยนี่เนื้อ นะพี่ก่อนนะ
เออไม่ยอมาเกเออรีสอร์ลี่
อืม เล่นยาคาตัดสู้เดี๋ยวนะ
เขาบอกว่าน้องน้ำบอกว่า ตอนนี้มันเปลี่ยนไปเยอะมากเขาบอกว่าห้วยสวยมาก เมื่อก่อนเนี่ยเขามาเนี่ยห้วยไม่ใช่แบบนี้นะ นี่เห็นไหม อ่ะ เขาปูหญ้าปูพื้น
มีจากคอด้วยคอ
เออใช่มีคนด้วย
อืม โอ้ อานะ
เออมีคนแล้วก็น้องๆอาบน้ำ เดี๋ยวเราให้พี่ๆดู เบ๊กเหรอ งานน้องน้ำก็บอกอร่อย
เต้เนี่ยเป็นอยู่คนจะแล้วอยู่ทำนี่เนาะ
อร่อย
อร่อย
อร่อยเออ
อร่อย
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 น้องน้ำบอกว่าคำว่า
อร่อย
อืมเบ๊ก็แปลว่าอร่อยนะคะน้องน้ำถามว่า เอออร่อยภาษาไทยพูดยังไงน้องพิมก็บอกเขาว่าแบบต้องพูดว่าอร่อยนะ อืมพิมให้ดูวิว คือข้างบนเนี่ยวิวแบบดีมากแล้วก็ สวยมากเลยนะดูมีน้องๆมาเล่นน้ำ นี่ ฝั่งนี้แล้วก็จะมีอีกฝั่งแล้วก็บ้านน้องพิมพ์ฝั่งนู้นนะคะจะเป็นแบบต้นพึ่งใหญ่มากเลยนะคะสามต้นตั้งแต่น้องพิมพ์เนี่ยเด็กตั้งแต่น้องพิมพ์ยังไม่เกิดเลยดีกว่าพี่พี่
โอ้ยสู้กันหมา
ชูก็
อืม
นี่น้องน้ำบอกว่าสวยมาก
สวย
สวย
อืมสวย
เออสวย
สวย
เออสวย
สวย
เออ
อ๋อสวย
อืม
อืม เป็นอยู่โต๊ะหมา
เออ นี่
เป็นอยู่โอจีว่ะ
นี่สวยมากน้องน้ำบอก เวลเลบุบหรอ
ยาซีโน อามา
อ๋อ น้องน้ำบอกว่าคิดถึงน้องน้ำนะก็คือตอนนี้น้องน้ำไม่อยู่บ้านนะน้องน้ำเนี่ย ไปเที่ยวกับน้องนนท์ที่ กรุงเทพนะคะ น้องนานน้องนนท์แล้วก็น้องวัดนะคะ ตอนนี้เนี่ยน้องนานกับน้องวัดเนี่ยไปเที่ยวหาน้องนนท์ที่กรุงเทพนะ ก็น่าจะไปประมาณสองอาทิตย์นะเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวยังไงก็พี่ๆอาจจะเจอน้องพิมพ์ใน คลิปของ น้องนันนะคะเพราะว่าน้องนันบอกว่าให้น้องพิมพ์เนี่ย อ่า ถ่ายให้น้องนันด้วยนะ
พี่นาบอกหนูไว้ว่า ถ้าหนูถ่ายคลิปกับพี่พี
อืม
ให้พี่พีพาหนูมาถ่าย
อืม
เขาบอกให้หนูฝึก ฝึก
ฝึกถ่ายคลิปใช่ไหม
อืม
อืม เดี๋ยวน้องน้ำเนี่ยก็จะ อ่าอยู่บ้านพวกหนูยาวๆเลยนะคะ
นอนาเต ปโยปโยเตเลือกฟบหมูมาปโยเดมือเยมดมาคือจีดอนั่นน่ะมือเยดู YouTube จะ
อ๋อ
มีบัตรจีมั้
ก็คือพี่พี เอฟ ซี นะบอกกับ น้องน้ำว่า ให้น้องน้ำเนี่ย อ่า ทำงานหาเงินช่วยน้องนันนะ แล้วก็ช่วยน้องนันถ่าย YouTube จะได้มีเงินนะ แล้วก็ เอ่อ น้องน้ำเนี่ยจะได้มีรายได้ด้วย จะได้มีตังค์ซื้อขนมนะ
เนาะ อ่า นานาเต กาฮีเย อาโนยูทูฮีเยค่ะเนาะ
อ๋อ น้องนันบอกว่า YouTube ของน้องนนท์เนี่ย น้องนนท์เนี่ยอนุญาตให้ อ่า น้องน้ำทำนะ
อืม
ก็
แต่เยกะดูเลนานาเฮกิชูมาแต่เอาไว้อีเยกะดูฮีนานาชู
อืมอืมเขาบอกว่าตอนนี้เขาจะถ่ายช่องให้น้องนันก่อนนะ เขาจะลองถ่ายดูก่อนว่าได้ไหม ถ้าเขาถ่ายได้เนี่ย เดี๋ยวเขาเนี่ยก็จะไปถ่าย ช่องเขาเองนะ ก็คือช่องที่น้องนัน เออ เป็นช่องน้องนนท์นะ ช่องเก่า แต่ว่าน้องนันเนี่ยให้ จะให้เป็น น้องน้ำถ่ายนะช่องนั้น แต่ว่าตอนนี้น้องน้ำก็ฝึกถ่าย แรกๆก็ให้ถ่ายในช่องน้องนันไปก่อนนะ
เป็นยให้กล้าบอกค่ะอามา
อืม นี่นะคะ ก็ นี่ สนามบอลหมู่บ้านน้อง Pim เนี่ย ทุกเย็นเลยนะคะ ก็จะมีน้องๆ อ่า มาเตะฟุตบอล แล้วก็เล่นบอลเล่กันอย่างนี้ทุกวันเลยนะคะ ก็คือ
เป็นยพูดจ้ามากี่อามา
บรรยากาศตอนเย็นดี ใช่ ตอนเย็นเนี่ยอากาศก็จะดีมากเลยนะ
ปฏินอแล้วเป็นนอใช้ข้ามาปฏิตา
อืม
เป็นเป็นนอใช้ข้าเนี่ยเป็นยคาลซาตะโอบ้าเลย
น้องน้ำบอกว่าคิดถึงบรรยากาศตอนเขาเด็กๆนะ เด็กๆแต่ว่ามันที่หมู่บ้านเขาจะไม่มีสนามบอลใหญ่กว้างแบบนี้นะ ก็คือสนามบอลเนี่ยจะเล็กมาก ตอนเย็นเนี่ยรถก็จะเยอะหน่อยนะพี่พี่ มุถุว่ามุถุ
那破没人了。
วินี่เนี่ย รถยนต์
罗有
เออ รถยนต์
罗有
เออ
罗有
เออ รถยนต์
ปากกาเลจิลัน
เมื่อกี้
ปฏิละปะ
นี่เรากินไปแล้วที่หนูเก็บไปนี่ก็แพ้ชอนี่ นี่น้องน้ำ
ปฏินอเกจูฟูมา
เออ น้องน้ำเขาอยากจะ มานั่งเล่นดูบอลนะ อืม ดูน้องๆเตะบอล
เป็นยกล้วย เป็นยกล้วย
นี่น้องน้ำบอกว่า เออ น้องๆมองเขาเต็มเลย แล้วก็อีกอย่างนะน้องน้ำชอบดูบอลมากๆเลยนะ อืม นี่นะคะเป็นสนามบอลเล่ แล้วก็เป็นสนามฟุตบอล
ดอ แค่นี้โอ้ดบิญญชาได้ป่ะ
อู้แล้วเออใช่ลูกนี่เนี่ยเออชาก๋วยเตี๋ยว
กัวแต่
เออก๋วยเตี๋ยว
กัวเดี๋ยว
เออ เนี่ยเคยกินไหม
เออ
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ พี่จะพาน้องน้ำมากินก๋วยเตี๋ยวนะน้องน้ำไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาน้องน้ำเนี่ย มาทานก๋วยเตี๋ยวนะน้องน้ำบอกว่าไม่เคยกินเลยแล้วก็ชื่อเนี่ยก็แปลกเดี๋ยวเราจะพาน้องน้ำเนี่ยไปลองชิมก๋วยเตี๋ยวนะ
เมื่อกี้อะเป็นยังก็ว่าไม่แฉว่า
น้องน้ำบอกว่ากลับแล้ว น้องเขามองเยอะเขาอาย เดี๋ยวโอเคพี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ย จะพาน้องๆ เราจะพาน้องกุละเอ้ยเราจะพาน้องน้ำกลับบ้านนะคะ
เวลาอยู่
เดี๋ยวเราพาน้องน้ำเนี่ยกลับบ้านละ
มันก็ไปละ
ไปด้วยเอออ่าพี่ๆเดี๋ยวเดี๋ยวน้อง Pim เนี่ย เราพาน้องน้ำเที่ยวแล้วก็ซื้อขนมเสร็จแล้วนะคลิปวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวน้อง Pim เนี่ยจะขอตัวลาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะเราเดี๋ยว อ่าน้องน้ำเนี่ย บอกกับเออบอกกับน้อง Pim ว่าอยากจะเจอพี่นวลนะเดี๋ยวเราจะพาน้องน้ำเนี่ยไปทำความรู้จักกับพี่นวลนะพี่ๆก็ติดตามคลิปต่อไปในช่องน้องน้ำได้เลยนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะพา พี่น้ำเนี่ยไปหาพี่นวลนะพี่น้ำเขาอยากไปทำความรู้จักแล้วก็จะไปทำกับข้าวกินกันนะโอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะเดี๋ยวพี่ๆรอชมในคลิปของน้องน้ำได้เลยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายวะ
บ๊ายบาย
เด้สวัสดี
สวัสดี
เออแล้วก็ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย